Thank you very much.
ขอบคุณสำหรับทุกท่าน
อ๋อครับ
Thank you for money.
ขอบคุณสำหรับเงินที่มอบให้มาด้วย
อ๋อฮะ
150 baht.
อ๋อ 100 แล้วก็ 20 ด้วย
อ๋อ 100 โอ้ใช่ใช่ ใช่
Yeah, thank you, thank you.
50 ก็มี
อ่าฮะ
Ah.
เขาเขากู
Hello.
เออเออโอ้
Hello.
เอา
Hi, my friend.
เฮ้ ย
อ๋อมีเพื่อนมาด้วยเหรอ
เอาละแล้วคุยถูกคนด้วย
Hi, my friend.
อ๋อสวัสดีเพื่อนสวัสดีเพื่อน
เออ
สวัสดีครับ My friend สวัสดีครับ
โอ้เขาพูดไทยได้นิดหน่อย
Okay, where you come from?
ใช่ใช่ใช่
Thailand. Huh?
คนไทยเขาบอก
Oh, Thailand. I'm come from Africa.
โอ้ แอฟริกาเขามาจากแอฟริกา
แอฟริกาเขาเป็นคนแอฟริกาดูเหมือนไม่คนแอฟริกา
เหมือนอะไรฮะ
เหมือนแม่ค้ามาเก็บค่าแชร์อย่างเงี้ยไม่รู้เนี่ย
You and I'm sorry, Mr. Always
อ๋อวันนี้เขาดีใจมากที่มาโชว์ความสามารถเขาที่นี่
Yeah, I love it as well, Africa and Thailand.
อ๋อนี่เขาเนี่ยตั้งใจจะมาจากแอฟริกาเพื่อมาไทยแลนด์ในวันนี้เลยเนี่ย
โอ้โห
Yeah, in on the of our friend and now and land on Thailand and Klong Tan.
ว่าอะไรฮะเขาบอกว่าอะไร
อ๋อ หลังจากที่เขา landing ลงมาแล้วเนี่ยสักครู่หนึ่งจากนี่น่ะเขาตั้งใจว่าจะไปที่คลองตันต่อ
ฮะ ว่าเข้ามานี่ใช่ป่ะ
ใช่วันนี้จะไปคลองตันต่อ
อ๋อ อ๋อมาเนี่ยไปของตันต่อครับ
ครับผม
No,
ฮะ
ไม่ใช่
and Klong Tan.
คลองตันเอานี่คือคลองตัน
ที่นี่
Yeah, I happy.
อ๋อมีความสุข
Yeah, I happy and have a boy, a boy, a girl, and every thing.
อะอะไรนะเขาว่าอะไรนะพี่ ผมบอก
Again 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 please.
โอเค
ไม่เหมือนเดิม
อ๋อบอกว่าวันนี้ดีใจมากที่มีแต่ผู้หญิงผู้ชายหน้าตาดีที่นี่ทุกคนเลย
อ๋อใช่ใช่
Yeah. Yeah, and the boy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, and a smoothie and a smoothie, and a shirt.
อ๋อ
อ่า คืออะไรพี่
เขาบอกผู้ชายวันนี้
ครับ
7-8 คนเนี่ยรวมมัดรวมกันแล้วทิ่มมาทางนี้ได้เลยทีเดียว
ฮะ ใช่เหรอ
It is a big shell.
บิ๊กฮะ
Big shell.
Big shell คืออะไรพี่
Big shell
Yeah.
เขาบอกเขาหอยใหญ่มากครับผม
Good.
อ๋อ
You're a symbol? Symbol big shell? Yeah.
จะลอง big shell เขาไหม
Okay.
อ๋อ4 คนเขาไม่4 คน
I'm okay.
Yeah 4 คนไหวใช่ไหม
You are welcome.
ย ไอ้เด็ก ใจร้อนเหลือเกิน
No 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 no
And now I want เงียน
อ่ะ
ฮะ อะไรนะอะไรนะ
Again please
I
อ๋อคุณเนี่ยอ่ะฮะ
yeah
อ่า
want เงียน
อ๋อ
เขาว่าอะไรนะพี่
ตอนนี้คือนักร้องง่วงมากเลยครับเพราะว่าเขาเดินทางมาไกลมาก
เขา เหนื่อย
No, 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 no. You listen to me.
โอเค
You listen.
Yeah
I want เงียน
คือวันนี้เขาต้องการ
ครับ
มาดูงวงช้างของเมืองไทยเพราะช้างเนี่ยช้างไทยเนี่ย
ทำไมไงฮะ
คืออันนี้
No, no, no. I want เงียน and a เงียน and a jog, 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 jog.
อ่ะ
You know, and the boy five, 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 four, five,
อ่ะ ฮะ
and a jog, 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 jog.
อ่ะคุณแปล
สี่คนนี้ว่างครับนักร้องเงียบแล้วครับตอนนี้ครับผม พอใจยัง
Thank you very much.
พอ โอเค
เออ
ก็พูดชายได้นิดหน่อยนะคะ
อ๋อพูดจาได้นิดหน่อย
อ๋อ เขาพูดได้
สวัสดีคุณพ่อยังคุณพ่อหน้าเวทีคุณพ่อมองอยู่นี่คุณพ่อ
Hey, hi, father.
โอ้
คนไทยหรือเปล่าฮะคนไทยหรือเปล่าไม่ใช่ใช่ไหม
You.
คนที่ไหนฮะ
I don't shake hand.
คนอเมริกา
Shake hand. You shake hand. You
นี่คนอเมริกาด้วยนะ อ้วน
okay? Thank you. คนพ่อคนไม่ต้องกลัวหนูเป็นคนโอเค โอเค ฮะ อะไรนะคะ
ถูกใจพี่เขา
กินเหล้าได้ไหม
อ๋อเฮ้ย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 มีแบงค์พันด้วยมีแบงค์พันด้วยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว อ่าอ่า
เออ
เออ
1,000 เลยนะ
อ่าเอา
กินเหล้าได้ แต่ว่าเวลากินแล้วไม่เหมือนเพื่อน
ทำไมฮะ
เป็นไงฮะ
ปกติคนเมาคนกินเหล้าก็จะเมา
อาฮะเมา
แต่หนูกินเหล้าแล้วเป็นไรไม่รู้
เป็นยังไง
ขาชอบถ่างตลอด้เลย
เอ ย
เท่าไหร่คะ
1,000เลยนะ
1,000 โอ้ thank you ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ100ไม่ต้องกินเหล้า
อ่าฮะ
แต่ 1,000ต้องกินเหล้า
อ่า
ไปเอาเงินมาทอนเขาดิ
โอ้ย1,000ก็ดีแล้วเฮ้ยไปอีก
โอ้ย
โอ้
แล้วโอ้โห
thank you ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาแบบนี้
<laughs>
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อุ้ย
โอ
เฮ้ยจริงๆไม่ได้
Thank you 1,000 บาท
้
เย้ พี่เขาใจดีมากเลยนะ
ฮะ
พี่เขามีเมียหรือยังน่ะ อ๋อพานี่เขาพาเมียมาด้วยขอให้1,000เลยนะ
อ๋อ
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย
ฮะ
อ่า
รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย
อ่า
รักเมียต้องรักเดียวอย่าได้เที่ยวไปรักใคร
ถูก
อ่าฮะ
ชาติหน้าเกิดฉันใดจงจำไว้อย่ามีเมียค่ะ
เฮ้ย
หยอกหยอก I am a singer song
อย่า
อะ ฮะ
next singer song สากล
อ๋อเดี๋ยวจะร้องเพลงสากลอีกใช่ไหม
โอ
Yeah
้
เป็นเพลงแบบให้กำลัง
มึงพูดไทยง่ายกว่าไหมฮะ
ลิ้นมันยังไม่ค่อยเท่าไหร่
อ๋อคือไม่ค่อยพูดไทยไม่แข็งแรงเท่าไหร่
ลิ้นมันแข็งลิ้นมันแข็ง
อย่าเป็นเพลงสากลแบบให้กำลังใจ
อ๋อ
อ๋ออยากจะร้องเพลงสากลที่ให้กำลังใจคน
ฮะฮะ ครับ
ต้องเป็นเพลงนี้มาลายแครี่แน่เลยทรงนี้
Yeah
เออใช่ใช่
ใช่ไหม
Living love color back
เฮ้ย
โอ้
We love color back
1 2 3 go Yo yo ไอ้ฝากไว้ก่อนได้ไหม
อ๋อได้
เดี๋ยวหนูกินนะคะ หวนงานเทศกาลผ่านมาแค่ปีกว่าๆไม่น่าลืมกัน
เอาลองถ่ายได้นิดหน่อย
ในงานวันออกพรรษา